สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาทำกันสาดครับที่สามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับบริเวณหน้าบ้านก็เอาไว้ป้องกันพายุครับในบริเวณตอนหน้าฝนนะครับถ้าลมแรงๆหรืออะไรเราก็สามารถยกลงได้นะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ ก็ทำจากเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับไม่ขึ้นสนิม เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันต่อได้นะครับ มาดูหลังคาก่อนครับก่อนที่จะติด กันสาด อุปกรณ์จำเป็นที่ต้องใช้ครับฉากกับระดับน้ำมาดูโครงกันสาดนะครับที่เชื่อมเสร็จแล้วก่อนติดตั้ง ใช้ไฟเบอร์ตัดครับ เวลาตัดเข้ามุมก็จะใช้ฉากตัดเข้ามุมครับ มาดูความยาวของช่องแต่ละช่องกันสาดนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.25 เมตรนะครับ ความกว้างแต่ละช่องก็อยู่ที่70 เซนครับ ความกว้างของกันสาดทั้งหมดอยู่ที่ 1.40 เมตรนะครับ แผ่นแมททัลชีทครับยาวอยู่ที่ 1.50 เมตรครับ กว้างที่85 เซน มาดูโครงเหล็กที่เราจะติดตั้งนะครับเป็นขนาด3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะใหญ่กว่าโครงเหล็กกันสาด ตัวยึดกันสาดกับโครงหลังคานะครับจะกำหนดที่14 เซนนะครับ ส่วนเส้นสีฟ้าๆนั้นจะเอาไว้สำหรับวางใต้เหล็กกล่อง3 นิ้วนะครับ อันนี้มองด้านข้างเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะใช้ระดับน้ำจับบริเวณโครงหลังคาก่อนนะครับเพื่อเช็คระดับน้ำว่าได้ไหม ก็ต้องให้ระดับน้ำอยู่ตรงกลางครับ เริ่มเชื่อมตัวขอที่จะจับกับโครงกันสาดนะครับ ตัวขอกำหนดต่ำกว่าโครงหลังคาอยู่ที่9 เซนครับ ก็จะเชื่อมตามรอยที่เรามาร์กไว้นะครับสีน้ำเงิน ตัวที่ยึดกับกันสาดด้านข้าง ตัวค้ำกันสาดเพื่อหา slope นะครับ หรือเอาไว้ดันกันสาดขึ้นเวลาตอนพับหรือเก็บลง ก็จะยกโครงกันสาดเพื่อขึ้นไปหา slope ก่อนนะครับ ก็อาจจะต้องใช้บันไดเหล็กช่วยค้ำไปก่อนครับ ตัวค้ำไม่พอ พอได้ที่แล้วตัวค้ำกันสาดก็ตัดระยะไว้นะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วครับ พอกำหนด slope ได้ที่แล้วก็จะปลดลงมายิง metal sheet นะครับ ใช้สว่านยิงหัวน็อตตะปูเกลียวนะครับ ขนาด 8 มิล ลักษณะการซ้อน metal sheet นะครับ สังเกตให้ดีๆ ถ้าซ้อนไม่ดีอาจจะมีรอยรั่วตามรอยต่อได้นะครับ ตัวโครงเหล็กกว้างอยู่ที่ 1.40 เมตรนะครับ ความยาว metal sheet อยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับ ก็จะยื่นเกินออกมาจากโครงประมาณที่ 10 เซนครับ จะยิงทั้งหมด 3 แถวนะครับ หัวกลางท้าย น็อตเกลียวอยู่ที่ความยาว 1 นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะไม่ทะลุโครงเหล็กกันสาดนะครับ เพราะว่าโครงเหล็กกันสาดหนาอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งครับ ก็อย่าให้ยาวเกินนี้นะครับ อาจจะทะลุโครงเหล็กได้ ทำให้ดูไม่สวยงาม ก็จะไล่ยิงน็อตเกลียวบริเวณหัวท้ายก่อนนะครับ โครงเหล็กของกันสาดช่วงกลางนะครับ เราก็จะใช้เต้าดีดเป็นเส้นนะครับ ก็มาร์กหัวท้ายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดีดเต้า เพื่อจะเอาไว้ยิงน็อตเกลียวครับ จะได้ไม่พลาด
ช่วงกลางก็จะยิงน็อตเกลียวลักษณะนี้นะครับ ทับบนเส้นเต้าที่เราตีไว้
ตัวค้ำกันสาดทำเพิ่มนะครับ เพื่อให้ความแข็งแรง ในตอนติดตั้ง เสร็จแล้วครับก็เริ่มยกติดตั้ง เล็งโครงกันสาดเกาะขอให้ดีนะครับ กับระยะความยาว กันสาดยาวอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ใช้ตัวค้ำก็อย่างน้อยต้อง 2 ตัวครับ ใช้ตัวค้ำค้ำกันสาดไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะมีการยึดด้านในอีก ก็มาถึงขั้นตอนในการติดตั้งตัวค้ำกันสาดด้านในนะครับ จะใช้เหล็กฉากนะครับ ยึดกับเสาก่อน ใช้สว่านเจาะเสาก่อนนะครับ แล้วก็ฝังฟุกเข้าไป ใช้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ฟุก ต่อเสา 1 ต้นครับ ตัวที่ยึดค้ำด้านปลายของกันสาดครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ตัวค้ำด้านในของกันสาดที่เอียงๆไม่ใช่อะไรหรอกครับ หลบเหล็กของเสา ที่อยู่ด้านในครับนิดหน่อย เริ่มวัดระยะตัวค้ำแล้วครับ ได้ที่ก็จะใช้ปากกามาร์กไว้นะครับ แล้วจะใช้น็อตเกลียวยึดไว้2ตัวนะครับ แต่จะไม่เชื่อมตาย เพื่อเวลาจะถอดเข้าถอดออกได้ครับ เวลาพับกันสาดลงหรือดันขึ้นก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวค้ำ ส่วนตัวค้ำด้านนอกเราก็จะเชื่อมตายนะครับ ตัวกลาง ส่วนสองข้างของตัวค้ำด้านนอกจะเป็นยึดตะปูเกลียวเอานะครับ หรือน็อตเกลียว เพื่อเวลาถอดออกก็จะถอดออกง่ายครับ ก็จะทำอย่างนี้กับเสาทุกต้นนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับ ใครชอบก็กดติดตามผมก่อสร้างใหม่ๆมาฝากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ